ส่วนข้า คือ Coin Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ กระดาน XRP นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Biture นะ ท่านใดสนใจในการสมัคร XRP นะครับ ก็ ดอกเนี่ยประมาณ 7-50% ระยะเวลาการฝากคือ 2-30 วัน หาจังหวะเอาเองนะครับ แล้วก็ กระดานนี้เป็นเครือข่ายย่อยของ XRP นะครับ กระดานนี้สัญชาติอะไรนะครับ สิงคโปร์นะครับ มีคนถาม แต่ว่าเป็นเครือข่ายของ XRP ตรงๆเลยแหละ มีเหรียญลูก XRP ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะ แล้วก็ หลักสูตรเรียนต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค เรามาพูดถึง XRP เนี่ย ประเด็นแรกคือเรื่องของราคานะครับ เราก็เห็นอย่างปี 2018 นะครับ ที่ไปถึง 3 ดอล นะครับ 3 ดอลลาร์ แล้วก็ปี 2021 เนี่ยก็ขึ้นมาถึง 1 ดอลกว่า นะครับ แล้วก็ปี 2023 เนี่ยก็ขึ้นมาถึง 0.9 ดอล นะ ก็ดูเหมือนว่า XRP เนี่ยจะโดนกักราคาโดยเฉพาะ กระทิงรอบนี้ นะครับ ก็อยู่ในช่วงของไซเคิลเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคือประมาณ 0.74 นะครับ ก็ยังไม่ไปไหน มันมีคนคาดการณ์นะครับ เป้าหมายของ XRP คือ 4 ดอลลาร์ 6 ดอลลาร์ คาดการณ์ว่าค่อนข้าง ทะเยอทะยานนะครับ บางส่วนเนี่ย กาวไปถึง 100 ดอลลาร์ 500 ดอลลาร์ แม้แต่ 1,000 ดอลลาร์ก็ยังมี นักวิเคราะห์นะครับ คนนี้ชื่อเลวิ เลดเวดนะ ก็คาดการณ์ว่า เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ XRP อาจจะไปถึง 100 ดอลลาร์ หาก Bitcoin นะครับ ทะลุเป้าหมายที่ 1.5 ล้านดอลลาร์ คาดการณ์ของ Michael Saylor ประธานของ MicroStrategy ในเดือนมิถุนายนนะครับ อย่าง เอดอร์โด ฟารินานะครับ หัวหน้าฝ่ายการยอมรับทางสังคมของ XRP Healthcare ก็แย้งว่าราคาประมาณ 500 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ เพราะ XRP Healthcare เนี่ยเป็น เหรียญเป็นโปรเจกต์ลูกของ XRP นะ แย้งว่าราคา 500 ดอลลาร์อาจเป็นราคา ต่อรองสำหรับ XRP ในอีก 5 ปีข้างหน้านะครับ ในขณะเดียวกัน นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยมองว่า จะไปถึงประมาณ $1,000 เลยจะเพิ่ม $1,000 นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามองกันยังไงนะ อุปทานเราก็ดูอยู่แล้วมันไม่น่าถึงกันนะครับ คือมันไม่น่าเป็นไปได้นะ แต่ พอเอาเข้าจริงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะมีปัจจัยอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่า ไอเหรียญกลุ่ม XRP ADA อะไรอย่างเงี้ย TRX นะครับ ไปประมาณหลัก หมื่น 20,000 50,000 ล้านดอลลาร์หมดเลยนะ พอถึงเวลาที่เขาจะขึ้นจริงๆเนี่ย ผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับว่า เหรียญกลุ่มเนี้ย เขาจะมีลูกเล่นอะไรในอนาคต เนาะก็ต้องดูด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เราพูดถึงเรื่องของ AI 2 ตัวคือ Grok กับ ChatGPT นะครับ อันนี้ XRP เนี่ยบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ก็ตอบสนอง Grok AI ก็ยืนยันว่าการคาดการณ์เนี่ยเมื่อ XRP จะแตะที่$100 $500 หรือ $1,000 นะครับ ถือเป็นความท้าทาย นะครับ และส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรล้วนๆ อย่างไรก็ตามแชทบอทนะครับ เห็นว่า XRP เนี่ยมีมูลค่าถึง$100ในช่วงปี 2025 ถึง 2028 นะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ Grok AI ก็บอกว่า$500นะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงการวัดมูลค่า โดยตั้งข้อสังเกตนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ที่เป็นไปได้สำหรับราคานี้อาจขึ้นอยู่กับ XRP นะ ก็ประมาณนี้นะครับGrok AI คาดการณ์ว่าจะแตะ 500 นะในปี 2030 นะครับแชทบอทเนี่ย AI Chatbot เนี่ยพูดถึง $1,000 นะครับ แต่ละสำนักก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ $1,000 เนี่ยจะอยู่ที่ปี 2030 หรือ 35 นะ แล้วแต่เขากำหนดปีนะ เขาก็ให้มาช่วง 2 ปีนี้แหละนะครับ นะChatGPT เขาบอกว่า XRP เนี่ยจะแตะ100นะครับใน 3-5 ปีนะครับ เราก็ประมาณ 7-10 ปีเนี่ยจากมุมมองนะ กลุ่มพวก แบบไม่กาวหน่อยนะครับแชทบอทก็ยังคาดการณ์ว่าประมาณ$500ใน 7-10 ปี นะอันนี้ก็ต้องดูด้วยกันนะ ฉะนั้นสำหรับเป้าหมาย$500คือ 15 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับ ChatGPT ก็คาดการณ์ว่า XRP จะคว้า เงินประมาณ $1,000 ในอีก 15 ปีข้างหน้านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายสั้นๆของเหรียญ XRP นะครับ อันนี้ เป็นคำพูดของคุณแบนเกอริงเฮาส์นะครับโทษนะครับ คุณ แบนเกอริงเฮาส์ใช่นะครับ CEO ของ RIPPLE นะครับ มันมีคน ค่อนข้างสงสัยนะครับว่าการเสนอหรือการผลักดันแผน IPO เนี่ย นะ เป็นส่วนที่ทำให้ XRP เนี่ยราคาไปหรือเปล่า นะครับ แต่แบรนด์กิลลิงเฮาส์บอกอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณอีกสัก 12 เดือน นะครับ เพราะมันต้องผ่านกลต.นะ ผ่านแกรี่เกนเซอร์ แล้วตอนนี้กฎระเบียบอะไรมันค่อนข้างมีกฎระเบียบที่เข้มงวด นะครับ แล้วก็กฎระเบียบที่ หาเหวอะไรไม่ได้ นะ ฉะนั้น IPO ไม่ใช่จุดสนใจนะมากนักนะครับ แล้วก็ไม่ใช่จุดสนใจหลักของบริษัทด้วย ฉะนั้นการเสนอ IPO เนี่ยไม่ได้มีความสำคัญสูงสำหรับเรานะครับ เขาจึงกล่าวเหตุใด RIPPLE จึง ไม่จัดลำดับความสำคัญของการเสนอขายหุ้นใน IPO นะ เขาก็บอกว่าบริษัทส่วนใหญ่ดำเนินการซื้อขายหุ้น IPO เป็นหลักการระดมทุนเท่านั้น แต่ RIPPLE อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนใครนะครับ ซึ่งมีความแข็งแกร่ง ทางการเงินไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับ RIPPLE เลย นะครับ ก็ การเข้าซื้อกิจการสำคัญและการลงทุนในโครงการต่างๆต่อไปนะครับ ก็โครงการหรือว่า ไอตัวของ XRPL เนี่ยสำคัญกว่านะครับ พวกโปรเจกต์นะ พวก IPO เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นะแบรนด์เกนเฮาคงจะมองอย่างนี้มากกว่านะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญโปรเจกต์ลูกของ XRP หรือพันธมิตรนะ อันนี้คือ Flare Network นะครับ หรือ FLX ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้เขาทำแอปกระจายอำนาจหรือแอปพลิเคชันนะครับ พวก DApp บน Google Cloud แล้ว Marketplace Novell Blockchain Machine นะครับสำหรับ GCM ก็ได้รับการตั้งค่าให้ปรับปรุงการพัฒนาของ DApp ด้วยนะ บนโหนด ส่วนตัวและการลดค่าใช้จ่ายสำหรับทีม DApp Flare หรือ FLR นะครับ ไม่ใช่ FLX เนาะ สร้าง Blockchain Machine นะครับบน GCM ก็เพิ่มความคล่องตัวในการจัดการโหนดนะครับ ตามคำแถลงการ นะครับ ก็มีการแชร์เรื่องของ FLR หรือ Flare ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบล็อกเชนสำหรับ ได้การเปิด ตัวการพัฒนาใหม่ล่าสุดของ Blockchain Machine นะครับ เครื่องมือนี้อ้างอิงจาก Google Cloud Marketplace อะไรอย่างนี้นะ ก็ลองติดตามเอาได้นะครับ อันนี้มาจาก Flare หรือ Flare Network นะครับ ในเพจ ใน X นะครับ วันที่ 24 ตุลาคมปี 2024 ต่อมานะครับ ตอนนี้ ทาง Ethereum เนี่ย หรือ Etherscan เผยแพร่ V2 Beta แล้ว รวมถึง API นะครับสำหรับบล็อกเชนมากกว่า 50 รายการ ก็คือมีการจุได้มากขึ้นแหละ นะครับ เรื่องของ V2 ความจุ ความเร็ว นะ แล้วก็ถูกนะครับ 3 อย่าง โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ AI นะครับ อันนี้เป็น AI Agent นะครับ โปรแกรมที่สามารถดำเนินการซับซ้อนและเชี่ยวชาญในนามของมนุษย์ได้ ในช่วงแรกเนี่ย ตัวแทน AI ก็จะทำงานเหมือนกับบอท AI นะครับ ในตลาดหรือสกุลเงินดิจิตอล นะครับ และอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็คาดถึงอนาคตตัวแทนเหล่านี้ จะมีความสามารถมากกว่านั้นอีกนะครับ จุดสิ้นสุด แล้วก็เป็นการจุดประกายความสนใจของตัวแทน AI ในการพัฒนาพวก โมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือเราเรียกตัวย่อว่า LLM นะครับ เขาก็วางรากฐานเรื่องของ Terminal of Truth นะครับ ของ Andy Array นะครับนะตรงนี้ นั้นขณะนี้บัญชี AI นี้ก็ไม่สามารถควบคุมกระเป๋าเงินดิจิตอลรหัสลับของตัวเองได้นะครับ อย่างอิสระก็จำกัดอยู่เพียงแค่เนื้อหาเท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งเนื้อหามาจากเจมส์โรสนะผู้ก่อตั้ง Mode Network นะครับ ก็เขาแนะนำเรื่องของ Agent AI Agent สามารถทำธุรกรรมบล็อกเชนได้โดยอัตโนมัติ เขาคาดการณ์นะครับว่าจำนวนธุรกรรมที่ดำเนินโดยตัวแทน AI จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็ลองติดตามเอาดูแล้วกัน นะครับ เขาบอกว่าประมาณมากกว่า 80% ของบล็อกเชน TX ทั้งหมด ก็จะถูกดำเนินการด้วย AI ในอีก 24 เดือนข้างหน้า ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝาก ที่จะติดตามด้วยกันนะ เราก็มี ทั้ง กลุ่มไลน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มไลน์นะครับ กลุ่ม XRP นะครับ แล้วก็ Amazing Rich New Moon Coin นะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP นะครับ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ เราก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ